ซึ่งสถานะมันตอนนี้ยังปิดอยู่เนาะ ให้เรามาเปิดมันเลยเนาะ สบายดีเนาะทุกคน สำหรับวิดีโอนี้ข้อยก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าโปรแกรม Kinemaster ให้สามารถ Export ได้ หกสิบ เฟรมเรทต่อวินาทีเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งการตั้งค่าพร้อมๆกันเลย เมื่อเราเปิดแอปเข้ามา แอปมันก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้เนาะ ให้เราไปในส่วนของฟันเฟืองหรือว่าการตั้งค่านี้ จิ้มเข้าไปเนาะ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาจนสุดเนาะ เราจะเห็นคำว่าขั้นสูง แล้วเรามาจิ้มใส่ตัวนี้ การตั้งค่าขั้นสูงตัวนี้ เมื่อเราเข้ามาการตั้งค่าขั้นสูงแล้ว เราสามารถตั้งค่าหลายๆอย่างอยู่ในนี้ได้เนาะ แต่ว่าบางอย่างข้อยบ่แนะนำให้ตั้งเนาะ เพราะว่ามันอาจจะเฮ็ดให้โปรแกรมของเรานั้นเฮ็ดเวียกผิดปกติ อาจจะมีปัญหาค้างหรือว่าโปรแกรมแฮงได้เนาะ จุดประสงค์ในวิดีโอนี้เราก็เพียงอยากจะมาเปิดตัวนี้ซื่อๆเนาะ อนุญาตให้ส่งออกอัตราเฟรมเรทสูงสุดถึง หกสิบ fps ตัวนี้ ซึ่งสถานะมันตอนนี้ยังปิดอยู่เนาะ ให้เรามาเปิดมันเลยเนาะ หลังจากที่เราได้เปิดมันแล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบหรือว่าไปลองพร้อมๆกันเลยว่า มันสามารถ Export ได้ หกสิบ เฟรมเรทแท้หรือบ่ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากที่เราเปิด หกสิบ เฟรมเรทแล้ว มันจะมีเฟรมเรทเพิ่มขึ้นมา สาม อันเนาะ ก็คือ สี่สิบแปด ห้าสิบ และ หกสิบ